นี่คือต้นกะเพราที่ตัดแล้ว ตัดไปกินผัดกะเพราหลายรอบแล้ว ดินมันเริ่มน้อยก็เลยต้องไปใส่ดิน นี่ต้องมาคอยดูแล ไม่มีขุยมะพร้าวก็ใส่กิ่งมะม่วงนี่แหละ นี่เติมใบก้ามปูหมัก เติมดินที่ผสม คอยตัดแต่งกิ่ง เด็ดมั่งเงินไกลมั่ง นี่ ถ้าจะให้ดีนี้ต้องรอให้เขาขึ้นออกยอดก่อน ปลียอดออกมางี้ก่อนแล้วค่อยตัด ใบอันไหนไม่สวยก็ตัดตัดแต่งแต่งทิ้งไปเลย มันเป็นโรคเป็นอะไรมันจะได้ไม่ลามไปที่อื่น อันนี้ผียอดเหรอ นี่ เอาแค่สองสามกระถางก็พอ อันนี้กะเพราเจ้าคุณตาเนี่ย แต่ตาเสียไปแล้วตั้งหลายปี พันธุ์ที่แกเคยปลูกไว้ก็ยังอยู่ อันนี้ขยายพันธุ์โดยวิธีการที่เราตัดกะเพราแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอาไปผัดกะเพรา แล้วก็ที่เหลือมาชำ อันนี้จะเกิดจากกิ่งชำ อันนี้ก็ชำ ทำไข่เจียวก็นี่นี่ค่อยๆกระเทาะให้มันเป็นรู <laughs> แล้วก็มาแขวนแบบเนี้ย ไล่แมลง นานๆเข้าก็ผุแล้ว ก็นี่ แปรสภาพ เป็นปุ๋ยบำรุงโคนต้น เตรียมไม้มาเสียบๆไว้อะ เพราะว่าจะได้กัน กันดินกันเศษวัสดุเนี่ยไหลออกจากไอ้ถุง เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นชายคาที่ฝนน้ำฝนตกเวลาน้ำมาท่วมเยอะๆเนี่ยจะทำให้พวกเนี้ยลอยออกไหลออก ก็เลยต้องปักล้อมไว้ มันละลายไปปุ๊บ มันผุพังก็ทำเป็นปุ๋ยผสมไปในดินเลย นี่ ต้องทำแบบนี้ ดินก็ต้องซื้อ ถุงก็ต้องซื้อ เนี่ย เนี่ย ทุกอย่างใบก้ามปูหมักก็ต้องซื้อ น้ำที่รดก็ต้องซื้อ นี่แหละชีวิตมนุษย์เมือง แต่ทำอย่างเงี้ยปลูกอย่างเงี้ยก็ดีไปอย่างหนึ่ง จะเก็บเมื่อไหร่ก็ได้ เที่ยงคืนเปิดไฟก็เก็บ คอยดูแลทุกวัน แต่เวลาจะตัดอ่ะ ต้องรอให้เขายอดอ่อนแตกก่อนนะ แล้วก็ตัดทิ้งได้เลยเนี่ย แต่งได้เลย เขาก็จะรีบโต มันก็ครบรอบพอดี อาจสักอาทิตย์กว่า แล้วก็มาผัดกะเพราอีกรอบนึง กะเพรากุ้งกะเพราหมูก็เวียนกันไป นี่แหละ อะไรก็ต้องซื้อ <laughs> อือฮึ